สวัสดีค่ะ พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita คลิปนี้เป็น Random Reading นะคะ เป็นอ่านการอ่านไพ่แบบสุ่มพลังงานรวม เรากำเรากำลังจะมาดูกันว่าหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณเปิดคลิปนี้เข้ามาฟังเนาะ ไพ่เนี่ยอยากเล่าเรื่องอะไรของคุณให้คุณฟังบ้าง โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะเล่านะคะ ก็คือบอกว่าหลายคนในหนึ่งสัปดาห์นี้เนาะนอนไม่ค่อยหลับ หรือหรือเรียกว่าไม่ค่อยได้หลับได้นอน เพราะว่ากลางคืนอาจจะรู้สึกติดซีรีส์ดูซีรีส์ฟังพอดแคสต์ดูนู่นดูนี่ดูนั่นเนาะหรืออาจจะทำงานเนาะอาจจะทำงานรู้สึกว่าเฮ้ยกลางคืนเนี่ยมันรู้สึกแบบ เออมันแบบมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการหลั่งไหลมาดีมันเงียบดีทำให้คุณปลอดโปร่ง อันนี้ก็เป็นด้านดีถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบนั้นแต่ในอีกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยตื่นมากลางดึกแล้วก็แบบอาจจะฝันไม่ค่อยดีแล้วก็รู้สึกถึงความวิตกกังวลรู้สึกถึงความแบบเครียดความกังวลเอ๊ะจะทำมาหากินอะไรดีจะทำยังไงที่เราจะได้เงินเยอะๆจะทำยังไงดีกับโปรเจกต์นี้นะจะทำยังไงดีกับสิ่งที่เราคิดอยู่นี้นะเราควรจะทำดีไหมเราควรจะดำเนินการไปในทิศทางไหนคือมันคิดฟุ้งซ่านเยอะแยะไปหมดเลยคือมันคิดเยอะ คือมันคิดมากคือมันคิดแบบเออจะทำดีไหมทำดีไม่ทำดี เออเพราะฉะนั้นมันแยกออกเป็นสองพลังงานนะเท่าที่หมอน้ำเห็นพลังงานของคนที่มาฟังคลิปนี้จะมีอยู่สองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือนอนไม่หลับ หรือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่าอะไร ทำโปรเจกต์ใหม่แล้วก็ทำแบบเพราะว่าคุณมองเห็นโอกาสที่มันจะได้เงินแล้วจะนำมาซึ่งความสุขให้กับคุณคุณก็เลยแบบแต่บี้แต่บันทำรู้สึกแบบตื่นตัวอันเลิศจนนอนไม่หลับ แล้วก็ทำทำทำ มันไปเนาะกับกลุ่มที่สองก็คือคิดมากคิดเยอะกังวลกลัวไม่สำเร็จกลัวทำไม่ได้แล้วก็กังวลว่าเออสิ่งที่ทำอยู่หรือว่าจะทำเนี่ย มันจะทำให้เราได้เงินไหมนะเออแล้วเราจะทำอะไรดีนะเราถึงจะได้เงินเพิ่มขึ้นหรือว่าเราร่วมเราควรจะเริ่มต้นไปทำอะไรและทำอะไรล่ะ เออเราจะได้มีความสุขเราจะได้มีเงินเราจะได้มีรายได้อันนี้ออกเป็นสองพลังงานนะคะที่หมอน้ำอ่านได้ ออกเป็นสองกลุ่มสองพลังงานของคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้คำถามคือ คุณอยู่กลุ่มไหน อืม ถ้าคุณอยู่กลุ่มแรกคือพลังบวกพลังบวกมาเต็มสิ่งที่ควรสิ่งที่หมอน้ำอยากจะแนะนำก็คือก็อย่าลืม balance ที่จะดูแลตัวเองไม่ใช่ตะบี้ตะบันทำงานแล้วลืมดูแลตัวเองพักผ่อนเดี๋ยวร่างกายจะพังได้เนาะกลุ่มที่สองนะคะตัดความคิดลบคุณออกไปด่วนเลยเพราะถ้าพูดในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะ คุณยิ่งคิด เรื่องลบๆเรื่องแย่ๆเรื่องกังวลกังวล มันจะยิ่งขยายผลให้ความคิดลบความกังวล ความรู้สึกแย่ๆจะลี่จะแบบ ถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณมากมายมหาศาล และถ้าพูดในเรื่องของพลังงาน การที่เราวิตกกังวลคิดมากคิดเยอะการที่เรารู้สึกอยู่ในคลื่นเอ่อการที่เรารู้สึกกังวลกลัวนั่นนี่โน่นนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ มันเป็นพลังงานต่ำคลื่นพลังงานต่ำซึ่งมันจะทำให้คุณแบบต่ำลงไปเรื่อยๆแย่ลงไปเรื่อยๆความรู้สึกของคุณจะแย่ลงไปเรื่อยๆในที่สุดคุณก็จะหมดพลังใจหมดพลังชีวิตอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายเพราะฉะนั้น ย้ายโฟกัสด่วน นะคะความกลัวเป็นเพียงจินตนาการที่คุณคิดเข้ามาอย่าไปเชื่อทุกเรื่องนะคะ ความคิดไม่ใช่ความจริง อย่าเชื่อ รับรู้วางรับรู้วางอย่างเดียวนะคะความคิดไม่ใช่ความจริง นะคะความคิดไม่ใช่ความจริงเนาะแล้วคุณเพียงแค่คุณตัดเรื่องนี้นะ ไอเดียต่างๆนะคะความ ไอเดียต่างๆเนี่ยจะไหลเข้ามาใน ในในชีวิตคุณแล้วคุณจะได้ไอเดียนั้นอะไปทำให้ ไปคุณจะได้ไอเดียนั้นอะไปก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็จะทำให้คุณมีการเงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณอย่างง่ายดายจริงๆความสุขรออยู่จริงๆความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มันรออยู่ปลายทางคือไม่ได้มันรออยู่ปลายทางมันมีของมันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้ ไม่ได้จูนคลื่นพลังงานอะ ให้มันแมทกับสิ่งที่มันมีอยู่อะเออคุณอยู่เลนพลังงานคนละเลนสมมติเลนมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแต่คุณเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่เลนเนี้ยคุณต้องแบบว่ายกระดับคลื่นพลังงานของคุณเพื่อให้แมทกับ คลื่นตรงเนี้ยคุณถึงจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ เอออันนี้เรื่องพลังงานเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะสำคัญมาก อ่ะ ฟังเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> น่าจะเข้าใจแหละเพราะหลังๆมาหมอน้ำพูดเรื่องนี้เยอะนะเรื่องพลังงานเรื่องกฎแรงดึงดูดเรื่องการ manifest หมอน้ำพูดเยอะมากนะยิ่งเรื่องของการยกระดับคลื่นอารมณ์เนี่ยหมอน้ำก็เคยแบบแชร์สองรอบสามรอบนะนะเรื่องของ emotional guidance นะคะโอเคไปดูคำแนะนำนะคะจากวันนี้ใช้ไพ่นะคะ The Archangel Michael ขอหนึ่งใบ และขอดูคู่มือเพราะวันนี้จะอ่านให้ละเอียดนะคะ อ่า ไพ่ใบนี้นะคะอ่ามีเวลาอยู่สี่นาทีเขาบอกว่า เอ่อจงต้อนรับนะคะความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตคุณ สารจากเอ่อ Archangel Michael นะคะการดำรงอยู่บนโลกของคุณเนาะ สร้างความ สนใจมากไปในด้านของวัตถุเออเราอาจจะโฟกัสในเรื่องของวัตถุมากเกินไปในร่างอวตารประเภทอื่นเนาะพลังงานจะถูกแลกเปลี่ยนร่างอวตารก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยการที่เรามีร่างกายเนี่ยก็เรียกว่าร่างอวตารนะคะพลังงานจะถูกนะคะแลกเปลี่ยนด้วยความหลงไหลและความกตัญญูเออ และจิตวิญญาณของคุณโหยหาการเปลี่ยนแปลงที่อ่อนโยนกว่านั้น แต่ที่ที่คุณมานะแต่ที่ที่คุณมานะที่โลกเนี้ย คุณต้องการที่จะยกระดับเกมของคุณในลักษณะที่พูดคุยกันแลกเปลี่ยนพลังงานทางกายที่เรียกว่าเงินหมอน้ำเคยพูดเหมือนกันว่าเงินคือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่แปลสภาพมาจากความรักและความรู้สึกขอบคุณ หมอน้ำเคยพูดประโยคนี้เพราะว่าเป็นไพ่จากสารจากเอ่อ collective consciousness นะคะเป็นสารจากจักรวาลนะคะเงินคือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่แปลสภาพมาจากความรักและความรู้สึกขอบคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ใน vibration หรือว่าคลื่นความถี่หรือคลื่นอารมณ์ที่เรียกว่าความรักและความรู้สึกขอบคุณการแสดงความกตัญญูและการแสดงความรักนะคะจะดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตคุณถ้าคุณต้องการ สำหรับจิตวิญญาณของคุณลึกๆแล้ว คุณอยากจะแบบ ถอยหนีจากมันนะ เออแต่ตอนนั้นคุณรู้สึกว่าเงินมันคืออะไรที่แบบ คุณรู้สึกว่าคุณแบบเออทำไมมันดู เออได้ยากได้เย็นทำไมมันดูแบบเหนื่อยจังที่กว่าที่จะได้มาเนาะประมาณนี้ พอโลกของคุณ พอโลกนี้จมอยู่ในมา มายาคติที่ว่าไม่มีอะไรนะคะเพียงพอไม่มีอะไรเหลือเฟือพวกคุณหลายคนจึงพบว่านี่คือความจริงความจริงก็คือคุณคู่ควร คุณคือคุณเชื่อว่าโลกอ่ะมันขาดแคลนโลกนี้มันขาดแคลนความอุดมสมบูรณ์ไม่มีนะคะทุกอย่างมีเหลือเฟือทรัพยากรมีเหลือเฟือสิ่งที่ Archangel Michael จะสื่อคุณก็คือเขาบอกว่าความจริงก็คือคุณคู่ควรกับทุกสิ่ง ที่คุณปรารถนา เมื่อคุณติดอยู่ในมายาคติหรือมีทัศนคติที่ว่ามันไม่มีค่า มันไม่เพียงพอ เนาะกังวลหรือเนี่ยกลุ่มเมื่อกี้กลุ่มแรกที่บอกว่ามีความกังวลเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่ามากพอคุณไม่มีโลกนี้มันไม่มีเพียงพอสำหรับทุกคนน่ะคุณก็จะไปยึดติดตรงนั้นแต่ข่าวดีก็คือ Archangel Michael เขาบอกว่าเขาเนี่ยตัดความตัดการเชื่อมต่อกับพลังงานของคุณน่ะที่มีความกลัวความวิตกกังวลความมองมองโลกในแง่ร้ายและความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร ออกให้คุณแล้ว เออมันตรงกับไพ่ทาโร่เลยนะเพราะว่ากลุ่มคนแสดงว่าคนมาดูคลิปนี้อาจจะมีกลุ่มกลุ่มที่สองเยอะนะคะกลุ่มความกังวลน่ะ เอ่อตัดความกังวลในเรื่องของความขาดแคลนอืม ลองหลับตาสักครู่นะคะคุณจะได้ยินเสียงคุณจะได้รู้สึกคุณจะได้ยินนะคะข้อเท็จจริงที่ว่าจริงๆแล้วมันพื้นที่ของความเจริญรุ่งเรืองอ่ะ มันคู่ควรกับคุณและคุณสมควรที่จะได้รับอืมและตอนนี้ขอให้คุณนะคะขอให้คุณ เอ่อทำการแลกเปลี่ยนพลังงานที่คุณเรียกว่าเงินเอ่ ให้เข้ามาในชีวิตคุณโดยการตัดความกังวลนั้นออกไปและเชื่อว่าคุณคู่ควร นะคะเมื่อคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรและคุณเชื่อว่าโลกนี้มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์เผื่อทุกคน นะคะเมื่อนั้นคุณจะได้รับการเหมือนกับมันจะเปิดเหมือนเปิดก๊อกอะ เปิดจุกก๊อกไหลเข้ามาในตัวคุณได้อย่างง่ายดายประมาณนี้นะคะนี่คือข้อความจากไพ่ที่จะบอกกับ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะหนึ่งสัปดาห์ต่อไปนี้นะคะใครที่มีความกลัวความวิตกกังวล ตัดทิ้งด่วนเลยนะคะตัดทิ้งด่วนเลยนะคะเพราะว่าความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จะได้ไหลเข้ามาในตัวคุณพบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ